โอ้ ขากะยาว แขนกะยาว นิ้วมือกะยาว หูกะยาว แม่นบ้านเดี๋ยวนี้ แม่นบ้านเดี๋ยวนี้ มาฟังเดินเกี่ยวแท้เดี๋ยวเกี่ยวใหม่ ฟังเดินเกี่ยวแท้เดี๋ยวเกี่ยวใหม่ เพราะว่าพระไทยเดี๋ยวน้องบ่ใหม่รวมห่วมไผ เกี่ยวไกลไกล เกี่ยวไกลไกลเสียได้บ่ไม้ จากตะเป็นกำเป็นสักเส้นลงมอย ลงมอยเป็นสะบิดสะบอยลม สะบอยลมบ่ลงเล่งลงเล่ง เป็นนั่นเด้อ เป็นนั่นเด้อ ละสะเบสะเบอละเบอว่าทาสิหวย ตัวตอมตัว ตัวตอมตัวนี่หวยโอนอนเปลาโพเซไปตามโอแข็งแค่แขนหัว บัวบานบางกลางบึงใบโบก บัวบานบางกลางบึงใบโบก ลมนั้นเด้อ ลมนั้นเด้อ ลมพัดมาเปลี่ยนเสลียงกันซื่นใบ งามหลายเด้ งามหลายเด้ งามประเทศปะดอนไทย ปะดอนไทยพระอินทร์ปอนลงมา นิจาคนงามอารามสีสวยโก พระจันทร์โทเธอฟ้า ดวงดาราบานหน้าของอุ่น บาดนั้นเด้อ บาดนั้นเด้อ วาสนาสมบูรณ์ พอยิ้มหน่อยๆ ก็รอดูแม่หนู ยิ้มหยอกสู่ ยิ้มหยอกสู่ในทำท่าเพลินเพลิน ว่าตานังเพ้อเมื่อพี่ใจพอมอย ยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อย ยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อย ยิ้มหน่อยละเวลาจะรำ ยิ้มหน่อยละเวลาจะรำ บุญตานีมหาเสน่ห์ บุญตานีมหาเสน่ห์ หอมดอกสะเลเตนี่สะเลลอยลม ว่าชมนางยิ้มวันที่มาเอาที ชมนางยิ้มวันที่มาเอาที มาผู้ดีบทแต่พระแลแล้วแอสะอ่อน หอมดอกซ้อนละกีละมาลิมวัน ดอกซ้อนละกีละมาลิมวัน ตัวฉันเกียกะสันลำพึง ตัวฉันเกียกะสันลำพึง สองไหล่ของคุณนี่ก็ตึง สองตุ่มของคุณนี่ก็ตึง ตุ่มไตของคุณก็จะตึง ทำให้ฉันคะนึงถึงคู่เสียมมา ใบหน้าของคุณก็ละหูสวย ใบหน้าแจ่มหน้าผากก็ละหูสวย ผมเป็นมวยเกตเก้านานดี ชูช่อเหมือนดอกจำปี ชูช่อเหมือนดอกจำปี โอ้ ขอหอมสักที ขอลูบสักที แล้วขอจับสักทีจะได้ไหมแก้มคุณ บุญใช่หน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วม บุญใช่หน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วม บุญว่าขาดลาดรวมบ่เพียงพอแทนค่ เกี่ยวดอกฟ้าใครจะได้มาดม ดอกฟ้าใครจะได้มาดม ตัวฉันนี่ไหมมันจะได้ชม ตัวฉันนี่ไหมมันจะได้ชม เพียงจะได้เห็นมาดม ก่อนจะเอื้อมไม่ถึง สวยแท้สวยจริง ก็ยืนนิ่งยืนพอ ไรนอจะมาเหมือน คิ้วโก่งพวกไข่กับวงเดือน คิ้วโก่งพวกไข่กับวงเดือน ฐานไข่ไม่เหมือนละโฉมเจ้าก็ไม่คือ เมืองพลลือบอระบือบ้านไผ่ เมืองพลลือบอระบือบ้านไผ่ หาใสกับบ่พอคือเจ้าผู้สวย สาวสาสาวอำเภอกะหาบ่พ้อได้แม่ผู้สีผู้จบผู้งามคือเจมส์นภา มาแตะไกลมื้อนี้เดินทางมาหลายร้อยกิโล จากอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สุดเขตประเทศไทย ติดภูยอดรวยพุ้นเนาะล่ะเนาะ ติดประเทศลาวพุ้นละบัดนี้ สมพ่อเพิ่นผิวพรรณดี ยิ้มก็สวยบ่ได้แท้ มันมีเสื้อสาวลาวอยู่บ่น้อนี่เนาะ มีเสื้อสาวลาวบ่ มีเสื้อลูกครึ่งบ่
อันส้มแม่นบ่นี่ อันเว้าอยู่นี่งามเนาะ ว่าคือสาวลาวเนาะ สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง